ดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคนนะครับ ทานข้าวด้วยกันครับวันนี้เราก็มีเมนูมาครับเมนูหอยหอยขมหอยขมหอยจูบหอยขมนะครับหอยขมตัวใหญ่ๆครับแกงใส่ชะอมครับหัวลอยครับแกงใส่ชะอมหอมนะครับ มาเลยครับมาครับทานด้วยกันได้ครับ งั้นก็ผมจัดการก่อนนะครับอร่อย <laughs> มาเลยครับ อร่อยครับอร่อยแกงหอยแกงหอย หอยจูบหอยขมอร่อยครับ ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆ นี่ครับตัวใหญ่ๆหอยขมหอยขมหอยจูบ อร่อย หอยจูบก็ต้องจูบเอาครับอร่อย ไม่มีไม้แคะด้วย หอยจูบอย่างเดียว อร่อยครับอร่อย มาด้วยครับทานด้วยกันด้วยครับ แกงหอยจูบหอยขมครับอร่อย หอยจูบดังนิดนึงนะครับต้องขอโทษขออภัยเลยนะครับ <laughs> อร่อยครับอร่อย แกงใส่ชะลมแกงใส่ชะอมครับอร่อย ยอดอ่ะ หอมชะอมเนี่ยเอาใส่ใส่ชะอมมาหอม มาเด้อครับทานด้วยกันเด้อครับ อร่อยอร่อยครับแกงหอย หอยขมหอยจูบเรียกสองอย่างหอยขมมันเนี่ย ที่บ้านผมเรียกหอยขม <laughs> บางตัวก็ไม่ออก <laughs> บางตัวก็ไม่ออกออกบางเป็นบางตัว นะ อืมอร่อย น้ำราดอร่อยอ่ะ ยอดอะน้ำราดเข้าไปอ่ะอร่อยเลยอ่ะ มาเด้อครับมาเด้อครับทานด้วยกันเด้อครับนี่ครับแกงหอยจูบหอยขม อร่อยครับอร่อยอร่อย หอยจูบหอยขมอร่อย ไม่ออกอันนี้นะช้อนงัด <laughs> ช้อนงัดครับ อืมไม่ออกช้อนงัดเอาอะ ไม่ออกต้องจุบตูดก่อนจุบตูดแล้วค่อยจุบของหน้ามัน <laughs> ถึงจะได้กินมันนะอร่อย จุบนี้อร่อยดีครับ อร่อยจริงอร่อยครับ แกงหอยจูบ หอยขม ใส่ชะอมนิดนึงครับอร่อยชะอม นี่ฮะชะอมอร่อย อืมยอด อร่อยครับ ไม่ออก ไม่ออกยังไม่กินมันนะกินตัวที่ออกก่อน อร่อยอ่ะ อร่อย ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่หอย หอยขมหอยขมหอยขมหอยจูบอร่อยอร่อย แกง แกงใส่ชะอมอะนิดนึงเอาอร่อย จะหอมเลยใส่ชะอมอะ กินแล้วเจริญอาหารอร่อยอะ จะกินหอยจูบหอยขมก็ต้องจูบเอา อร่อยอะ มาได้ครับทานด้วยกันเด้อครับนี่หอยจูบหอยขมอร่อย ผ่าตูดมันออกหรือจะจูบง่ายๆ <laughs> อร่อยเมนูนี้สุดยอดครับ นี่ครับออกมาเป็น เนี้ยอร่อยมาก ยอดอะ ไม่ออก <laughs> ไม่ออกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหา ไม้งัด <laughs> ช้อนช้อนงัดไม่ได้ช้อนใหญ่เกินงัดไม่ได้ เดี๋ยวกินตัวที่มันออกพอละ <laughs> นี่ครับชะอมชะอมใส่ชะอมไปด้วยเอาอร่อยหอมใส่ชะอมไปหอมสุดยอดแล้วชะอม อร่อย แกงหอยยังใส่ชะอม อร่อย หอม อร่อยจริงๆ สุดยอดเมนูนี้สุดยอดอะ แกงหอยขมหอยจูบใส่ชะอมอร่อยครับ สังเกตดีๆครับจะฝาเข้าคอ <laughs> ลองดูดีๆครับ ฝามันหลุดออกมาอยู่มันเข้าคอ ยอด อืมเนี่ยตัวใหญ่หอยขมตัวใหญ่ ตัวใหญ่บางหอยขม ใหญ่ครับอร่อยเนื้อแน่นๆฝามันมีฝาแล้ว อืม ยอด แข็ง ข้าวหมดจานข้าวหมดจาน หมดจานข้าวหมดจานอร่อยจริงข้าวหมดจาน ยอดอะ น้ำข้นๆ อืมน้ำข้นๆนะ อร่อยจริงอะสุดยอดอะเมนูนี้ครับ แกงหอยขมหอยจูบใส่ชะอมอร่อยยอดอะ อืม มันดีจังไอ้หอย อร่อย กำลังมันนะ บางตัวก็มีบางตัวก็มีไข่บางตัวก็ไม่มีครับ บางตัวก็มีไข่แก่แล้วเคี้ยวไปกับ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  กรุบกรุบเลยครับ บางตัวในไข่อ่อนก็อร่อยอ่ะมันมัน เนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อ อร่อย น้ำ น้ำข้นดีอร่อยน้ำ ต้องตักฝามันออกครับ เดี๋ยวเขาขอ ยอดอะเมนูนี้ อร่อยจริง ข้าวหมดจานนะอร่อย อืมเนื้อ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 เน้นๆนะเนื้อยาเนื้อเยอะเนื้อเยอะ เนื้อเยอะยอดอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยน้ำข้น ตัวใหญ่สุดท้ายตัวสุดท้าย <laughs> อร่อย จูบไม่ออกอีก <laughs> จูบไม่ออกต้องจูบตัวก่อน เดี๋ยวเขามาจูบข้างหน้ามัน <laughs> จะออก <laughs> ออกแล้วอร่อยอ่ะ ยอดอ่ะ อร่อยจริงอ่ะ แกงหอยจูบหอยขมใส่ชะอมสุดยอดอ่ะอร่อยจริงอย่างนี้แล้วยอดอร่อย เจริญอาหารเลยอย่างเงี้ยอร่อย เจอเจอ เจอฝามันกลับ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 เลย เคี้ยวต้องกลับกลับกลับเลย อร่อยครับ ยอดครับสุดยอด เมิดครับเมิด เกลี้ยงเลยครับไม่เหลือทั้งข้าวทั้งแกงอร่อยจริงครับโอ้โหยอดอิ่มครับตอนนี้อิ่มเลยครับ <laughs> อร่อย อร่อยจริงครับอร่อยจริงครับ โอ้โหสุดยอด หมดขวดแล้ว อร่อย แน่นท้องเลยนะแน่นท้องเลยอิ่มครับอิ่ม สุดยอดเมนูนี้สุดยอดครับ ลองครับ ลอง ทำดูครับอร่อยสุดยอด ครับ ยังไงก็อิ่มแล้วครับยังไงก็ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพหรือพูดไม่พอไปก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อิ่มอิ่มตอนนี้อิ่มครับยังไงก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ